สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะมาบำรุง ต้นพริกนะครับ อันนี้กำลังออกดอกออกดอก ออกลูกเลยนะครับ ทำยังไงให้ผลดก เขียวทน นี่ครับกำลังออกกิ่งออกก้านเลยครับ ที่ปลูกไว้ครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพริกที่ปลูกไว้นานแล้วครับ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าทำไมให้ทำให้พริกดก พริกใบเขียว ทน อันนี้จะเป็นมะเขือนะครับ ทำไมทำให้พริกดกใบเขียวทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู วิธีทำ กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยขี้วัว อันนี้จะหมักไว้นะครับ หมักไว้ในถังสี อันนี้เรากรองเอาแต่น้ำนะครับ อันนี้พ่อเพลินหมักไว้เป็น สามสี่ เดือนแล้วครับ อันนี้เราจะผสมกับน้ำนะครับ น้ำสิบลิตร แล้วก็ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ เรากะเอานะครับ ผสมกับน้ำให้เข้ากันครับ เมื่อเราได้น้ำของเราแล้วเราก็ไปรดต้นพริกของเราเลยนะครับ รดทางยอดทางใบได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยบำรุง ต้นบำรุงใบนะครับ บำรุงผล ทำให้ ใบเขียวทนงาม ต้นนี้ก็รดได้ครับผม จะรดทั้งต้นทางใบได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นถั่วครับ ถั่วนี่ก็สามารถรดได้ มะเขือ มะเขือก็รดได้ครับ ทำให้ลูกกรอบ ไม่เป็นแมง ทำให้เขียว รสหวานครับ ก็รดได้หมดเลยครับ พืชผักสวนครัวรดได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคะน้านะครับ ที่พ่อเพลินมาปลูกไว้ใน กระถางนะครับ สามารถรดได้นะครับ ทำให้ใบเขียว ต้นกรอบ อันนี้จะเป็นต้นพริกครับ กำลังใบเขียวแล้วครับ อันนี้จะเป็นพริกหยวกนะครับ พริกหยวกก็คือพริก เม็ดใหญ่ๆนะครับ ก็รดได้ครับ ส่วน ต้นนี้ต้นมะเขือนะครับ จะหว่านไว้ในกระถางนะครับ รอขยายนำไปปลูก ก็สามารถรดได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ